ว่ามันมีหลายคนที่พร้อมเขาจะช่วยแหละไม่ได้มีแค่ผมนะครับอันนี้ยังมีอีกหลายคนนะเมื่อวานมีมีโอ้หลายเจ้านะมีให้ให้ตั้งก่อนแสนหนึ่งให้ไปก่อนแล้วค่อยมีค่อยมาคืนเขา อันนั้นนะเนอะเจ้าหนึ่งแล้วก็มีหมื่นหนึ่งสองหมื่นมีเอ็มร้อยอีกห้าหมื่นใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนทยอยมาตามของผมก่อน ตามของผมก่อน สู้สู้ สู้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  สิ่งแรกที่อยากเขากลับไปทำคืออะไรที่บอก ทางแม่เนี่ยเขามีความต้องการที่จะแจ้งความดำเนินคดีนะครับเดี๋ยวผมจะประสานทางท่านผู้กำกับผู้กำกับนะครับแล้วก็ทางท่านผู้การรู้สึกจะเป็นนเก้านะครับให้ช่วยดูแลเรื่องนี้เดี๋ยวผมประสานท่านรองผบชนด้วยดีกว่านะครับนะเพราะว่าผมเห็นในโซเชียลนี่มีบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยผมก็ไม่รู้ว่าเขาช่วยทางไหนบ้างนะครับผมก็ต้องฝากตรงนี้แล้วกันถ้ามีพี่น้องผมคนไหน นะครับไปช่วยตลกตกอับ ผมจะเลิกคบท่าน คุยกับเพื่อนๆในกลุ่มบอกว่าคือผมมีเงินกองกลางของกลุ่มนะก็จะมีพวกอินฟูอยู่ประมาณเกือบร้อยคนก็มีพวกพี่วูดดี้พวกเอ่อร้านทองพี่นับเงินอะไรอย่างเงี้ยน้องเอกบางแสนหลายๆคน ก็เลยบอกว่าเฮ้ย มันน่าสงสารจริงๆว่ะแล้วคนที่เขา เขาถูกกระทำแบบเนี้ยเขาไปต่อไม่ไหวเราอยากให้เขาไปต่อไหวแล้วดูเขาเป็นคนที่น่าสงสารจริงๆอ่ะ ก็เลยบอกขออนุมัติเงิน สามหมื่น จากในกลุ่มทุกคนแป๊บเดียวครับ สามหมื่น ได้เลยอยากช่วยใจตอนแรกคืออยากช่วยโดยที่ไม่เอาอะไรเลย ไม่ได้อยากหวังอะไรจากจากแม่เลยนะแต่ แม่เป็นคนที่ที่เขาเป็นเขาแบบนี้คือความน่ารักคือเขาไม่อยากได้เงินใครฟรีๆเขาได้เงินเขาก็อยากจะเอาของมาให้เพราะฉะนั้นผมก็ตามเจตนาของเขาโดยที่ผมบอกตรงนี้ว่า ตรงเนี้ยเอาเมื่อไหร่ที่สะดวกเลย ผมไม่ได้รีบว่าต้องได้เป็นคิวแรกคิวสุดท้ายคิวอะไร สะดวกเมื่อไหร่เมื่อนั้น จะเป็นปีสิบปีก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรผมบอกอย่างนี้ดีกว่าอยากช่วยอยากเป็นกำลังใจเพราะว่าตัวแม่เองอ่ะน่ารักตรงนี้ว่าเห็นแม่ขนาดเขาโดนเขาจะเดินต่อไม่ไหว เขาบอกว่าถ้าเขาตั้งหลักได้เขาก็อยากไปช่วยคนต่อ เนี่ยเนี่ยผมผม นัตตี้พูดกับผมแต่ตั้งแต่แรกเลยนะเรื่องเนี้ยไม่เคยไม่ไม่เคยเตรียมไม่เคยคุยเลยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆยิ่งทำผมประทับใจ อ่าครับในส่วนของทางแม่เนี่ยเขามีความต้องการที่จะแจ้งความดำเนินคดีนะครับเดี๋ยวผมจะประสานทางท่านผู้กำกับผู้กำกับนะครับแล้วก็ทางท่านผู้การรู้สึกจะเป็นนเก้านะครับให้ช่วยดูแลเรื่องนี้เดี๋ยวผมประสานท่านรองผบชนด้วยดีกว่านะครับนะเพราะว่าผมเห็นในโซเชียลนี่มีบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยผมก็ไม่รู้ว่าเขาช่วยทางไหนบ้างนะครับผมก็ต้องฝากตรงนี้แล้วกันผมเป็นคนที่มีพี่น้องอยู่ในหลายวงการนะครับแล้วมีพี่น้องเยอะมากนะครับถ้ามีพี่น้องผมคนไหนนะครับไปช่วยตลกตกอับนะครับผมจะเลิกคบท่าน นะครับไม่คุยกับท่านอีกไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆกับท่านเลยนะครับนะเพราะสำหรับผมถือว่าใครที่ให้การช่วยเหลือแบบนี้ ไม่ถูกจรรยาบรรณสำหรับผม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาช่วยป้าผมจะขอบคุณเหมือนพวกพี่วูดดี้หลายคนแต่ถ้าใครไปช่วยคนที่ทำให้ป้าเป็นแบบนี้ ผมเลิกคบเอางี้ดีกว่า เชื่อว่ามันมีหลายคนที่พร้อมเขาจะช่วยแหละไม่ได้มีแค่ผมนะครับอันนี้ยังมีอีกหลายคนนะเมื่อวานมีมีโอ้หลายเจ้านะมีให้ให้ตั้งก่อนแสนหนึ่งให้ไปก่อนแล้วค่อยมีค่อยมาคืนเขา อันนั้นนะเนอะเจ้าหนึ่งแล้วก็มีหมื่นหนึ่งสองหมื่นมีเอ็มร้อยอีกห้าหมื่นใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนทยอยมาตามของผมก่อน ตามของผมก่อน
สู้สู้ สู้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  แต่ สู้สู้ สิ่งแรกที่อยากเอาตังค์ไปทำคืออะไรไหนบอกหน่อยสิ
ก็เงินนี้ที่การให้มานะคะจะไปซื้อขวด จะไปซื้อขวดหลังจากที่เราไม่ได้ขายของมาระยะหนึ่ง ตอนนี้ขออนุญาตแจ้ง ทุกคนที่มาช่วยเหลือที่อุดหนุนนะคะที่มาต่อลมหายใจของครอบครัวเรา เดิมปูนาฟ้าใส ไม่มีหน้าร้านนะคะแต่เงินตัวนี้เงินที่พี่กันให้มาเนี่ย เราจะเอามาเป็นทุนซื้อของแล้วมาเปิดร้านวันนี้เราต้องขอบคุณ ปั๊มบางจาก ซอยเทียนทะเลเจ็ด
เพราะอะไรทำไมต้องขอบคุณเขาเพราะ
อนุเคราะห์หลังจากที่เราไม่เคยมีหน้าร้านมาก่อนเลยวัน
ฮะ
เราไม่เคยมีหน้าร้านมาก่อน
อืม
แต่วันนี้เรามีหน้าร้านแล้ว ปั๊มน้ำมันบางจากซอยทะเลเทียนเทียนทะเลเจ็ดอนุเคราะห์ ร้านค้าให้เราหนึ่งคูหาไม่เก็บค่าเช่า
เฮ้ย
ไม่เก็บมัดจำไม่เอาอะไรเลยให้เรามาขายอยู่ในนี้
โอ้โห ต้องอนุโมทนาบุญเลยนะ
ค่ะต้องขอบพระคุณว่า
ให้ ให้ที่เราขายฟรี
ค่ะ ใช่ฟรี
ไม่เอาค่าเช่า
ไม่เอาค่าเช่าไม่เอาไม่เอาล่วงหน้าไม่เอามัดจำไม่เอาอะไรเลยให้มาขายให้มีหน้าร้าน
ไม่เอาล่วงหน้าไม่เอามัดจำไม่เอาอะไรเลยให้มาขายให้มีหน้าร้าน แล้วบ้านเราก็อยู่แถวนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องชื่นชมปั๊มบางจากนะ
ซึ่ง ซึ่งปั๊มบางจากตรงนี้จะดีมากเราถูกใจมากมีที่จอดรถมีห้องน้ำเราไม่ต้องมาลงทุนทำห้องน้ำมีห้องน้ำมีร้านกาแฟมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้
อืม
นะคะใครที่จะช่วยอุดหนุนสินค้าเราต่อลมหายใจเราหลังจากนี้นะคะมาที่นี่ได้เลยค่ะหน้าร้าน ปูนาฟ้าใสปั๊มน้ำมันบางจากเทียนทะเลเจ็ดค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะต่อยอดจากเงินตัวนี้
หลัก อ่าก็คือมีของ
ค่ะ มีของแล้ว
ของเราขาย
ค่ะใช่มี
อ๋อ
ช่วงนี้ขอออกตัวก่อนว่ามีเฉพาะอ่องมันปูก่อน
ออกมันปู
ปกติเราจะมีอ่องมันปูเราจะมีปูดองแต่ตอนนี้ขอรักษาคุณภาพอ่องมันปูตัวเดียวก่อนเพราะว่าออเดอร์มันเข้ามาเยอะมาก
อ่า อ่า อืมอืม
เยอะมากถ้าเราทำทั้งอ่องมันปูทั้งปูดองเนี่ยเรากลัวออกมาคุณภาพมันจะไม่เต็มร้อย
เอ๊ะ ผมเห็นว่ามันเหมือนแจ้งกับทีมงานผมว่ามีมีใครปลอมเพจป่ะ
เยอะมากเยอะมากโอ
ใช่ไหม ไหนเอาเอาตัวจริงมาดิ้ชื่อปูนาฟ้าใส นะโดยนางรชตะ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่แต่อย่างนี้คือผมมาหันงี้ไปไม่ได้เพราะเดี๋ยวโดนโดนบล็อก
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เอางี้บอกทุกคนที่ดูอยู่นะครับชื่อบัญชีนะครับเป็นปูนาฟ้าใส โดยนางรัชตะถ้าทักไปที่เพจเพจ
เพจเดียวนะคะเพจ
อ่าเพจไหนอ่าเพจเออไม่ไฟไฟเร่งไฟหน่อยดิ
เพจจะต้องมี
โอ้มันมืดว่ะ
เพจนะคะสังเกตง่ายๆจะมีผู้ติดตามเกินหนึ่งแสนค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
นี่ผมบอกให้นะ
เกินหนึ่งแสนค่ะ
ขึ้นเร็วมากนะเมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปกดเนี่ยยัง
ใช่ค่ะ
เก้าหมื่น อยู่เลยนะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เพจเอาไว้ง่ายเพจปูนาฟ้าใสพระรามสองนะครับถ้าดูอยู่ตอนนี้ผู้ติดตามเนี่ยเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือเพจจริง
อ่าพี่กันให้มาตอนนี้สามหมื่นบาท เราสัญญาว่าหลังจากนี้ถ้าเราหายใจได้ เต็มจมูกทั้งสองข้างแล้ว
อืม
เราจะแบ่งลมหายใจของเรา ตามจำนวนยอดเงินที่คู่กรณีติดหนี้เราคือ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเนี้ยเราจะเอาเงินตรงนี้แต่ไม่ใช่นามส่วนตัวในนามของผู้มีพระคุณทุกท่านที่ต่อลมหายใจของเรา
อืม
ในนามของทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ยเราจะไปบริจาคที่โรงพยาบาลศิริราช
อ่ะ
เขาเขามาติดต่ออะไรยังไงพี่
วิธีการนะครับ อารมณ์ช่วง
ก็คือเหมือนคุณป้าอะครับมาโทรมาโทรมาหาผมเพราะว่าแบบป้าเขาเห็น
ก็จะบอกว่า คุณอยากจะได้เงินใช่ไหม
ว่าตอนเนี้ยที่ปั๊มอะมันยังมีห้องเช่าว่างอยู่เออป้าก็เลยแบบ
คุณก็ต้องมีการ ลงทะเบียน ลงทะเบียนมานะทำภารกิจ
โทรมาถามว่า ห้องเช่าเท่าไรป้าอยากจะแบบเปิดร้านค้าขายของ
นะครับนะจ่ายเงิน อ่าลงทุนไปสักห้าสิบบาท
แล้วแล้วตอนตอนแรกรู้ไหมว่าว่าป้าเขาเป็นใครอะไร
แล้วแต่จะได้บ้างนี่คอมพิวเตอร์
เออตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมก็ถามว่าเออคุณป้าอยากขายอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยเออคุณป้าก็บอกว่าเนี่ยของป้าเป็นปูนาฟ้าใส
หลังๆอยากจะทำภารกิจมากขึ้นอยากได้เงินเยอะขึ้น เอาเงินมาอยากจะได้เงิน เอาไปใช่ไหมอยากได้เงินเยอะขึ้นก็ต้องเอาเงินมาลงทุนลงทุนลงทุน
ผมก็เอ๊ะ มันเหมือนเพิ่งออกโหนกระแสนี่นาเออก็เลยแบบอ๋องี้ป้าก็
อ่าสุดท้ายก็
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าป้าก็บอกใช่เออ ก็เลยแบบ ตอนแรกอะห้องละสองหมื่น
ครับ
ก็เลยแบบเอองั้นลดเหลือหมื่นห้าแล้วกัน
พี่โพ ไหนพาไปดูร้านหน่อยดิไปดูร้านหน่อยดีกว่าไหนร้านเป็นไงบ้างพาไปดูร้านหน่อยดิ
แล้วก็ เหมือนช่วงแรกอะมันต้องมีเงินก้อน มันจะมี
ทีโพ
มัดจำสองเดือนล่วงหน้าอีกหนึ่งเดือน
ไปดูร้านหน่อย
รวมๆแล้วก็สี่หมื่นห้า
อื้อฮือ
แบบ มันน่าจะหนักสำหรับป้าก็เลยแบบลองขอผู้บริหาร ของ State Food ว่าเออช่วยแบบช่วยลดให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเหมือนทางผู้บริหารเขาก็ประชุมกันแล้วก็แบบตัดสินใจว่าเออป้าป้าลำบากจริงก็เลยแบบอยากจะช่วยป้าแบ่งเบาภาระก็เลยลดให้
อืม ทางบริษัทก็เลยลดให้
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือถ้าคุณป้ามา มาอยู่ ก็คือไม่ต้องเสียอะไรเลย หรือยังไง?
เอ่อก็คือก้อนแรกอะสี่หมื่นห้าไม่ต้องเสียครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นอ่าเดือนละหมื่นห้าประมาณ
ก็คือพูดง่าย ๆ ให้แกตั้งตัวไปเลย
อาคือเหมือนช่วงแรกอยากให้แบบแก
อ่าเป็นช่วงแรกให้แกตั้งตัวไปก่อน
หายใจให้ได้ก่อนเออถ้าแบบอยู่อยู่รอดได้แล้วก็ค่อยว่ากัน
ซึ่งก็จะเป็นค่ามัดจำค่าเช่าร้าน
อ๋อ
มันจะมีมัดจำสองเดือนแล้วก็ล่วงหน้าหนึ่งเดือน
อ่า อ๋อก็คือตัวนี้ก็จะกดให้แกไปก่อนเพื่อให้
อืม
ใช่ครับ
แกเพื่อให้แกตั้งตัวได้อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับผมเพราะช่วงนี้แกน่าจะลำบากเหมือนกัน
อืม อืม ครับ ก็รู้สึก ย ยังไงกับเคสนี้บ้างครับ?
อ๋อก็ดีใจครับที่แบบว่ามีคนมาช่วยเหลือคนไทยด้วยกันก็แบบอย่างรายการโหนกระแสอย่างเงี้ยผมชื่นชมมานานเพราะว่าเหมือนแกสามารถพี่หนุ่มเงี้ยช่วยได้หลายคนแล้วเหมือนเขาเรียกอะไรมันเป็น ลูกคลื่นต่อๆไปแบบให้คนไทยช่วยเหลือกันเอง
อืม ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA แล้วแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ